สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคนทำเกษตรยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะพามาดูการทำค้างสำหรับปลูกผัก หรือปลูกพวกไม้เลื้อยต่างๆนะครับ โดยความตั้งใจของเราก็คือว่า เราจะทำไว้ปลูกผักแล้วก็ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะทำไว้สำหรับเวลาเรามาสวนนะครับ อันนี้คือสวนของเรานะครับ เราก็จะไว้เป็นสำหรับจอดรถนะครับ ใช้เป็นให้ตัวค้างนี่สำหรับบังร่มให้เรานะครับ นะครับสำหรับขั้นไอการทำนะครับ ที่เราคิดเอาไว้ก็คือ ตัวเสานี่เราจะใช้เป็นเสาปูนนะครับเสาปูนหน้าสี่นะครับ หน้าสี่ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่าตัวข้างบนนอกจากเสาก็คือเราจะใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ไม้ไผ่เรามีแล้วนะครับ เราได้ตัดมาเรียบร้อย อันนี้ก็คือจ้างให้เขาตัดมาให้นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราเริ่มขุดหลุมไปแล้วนะครับ ได้ หลุมตัวนี้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ความกว้างเราก็ขุดเผื่อไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่รู้ว่าตีนเสาจะกว้างยาวขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเลยนะครับ ด้านในนู้นก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ ก็คือความตั้งใจก็คือ ถ้าสมมุติเรามาถึงหน้าประตูทางเข้าสวนแล้วนะครับ นี่ทางเข้าประตูอันนี้ก็คือป้ายศาสตร์พระราชาที่เราทำเอาไว้นะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับ ประตูประตูสองข้างนะครับ อันนี้ก็ทางเข้าเข้าไป ก็คือไปถึงก็จะเจอค้างตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเอารถยนต์มาเราก็กะว่าจะจอดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ครับ ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราเริ่มทำต่อ ไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับค้าง ปลูกไม้เลื้อยของเราครับมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอาเสาลงหลุมหมดแล้วนะครับนี่ขั้นตอนที่ได้มาใหม่นะครับ เสาลงหลุมหมดแล้วตอนนี้เสาลงทั้งหมดหกต้นนะครับ แล้วก็ ไม้ไผ่นะครับพาดเป็นคานไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะทำการ ยึด หัวเสาก่อนนะครับนี่ตอนนี้ขึ้นได้ สี่มุมแล้วนะครับ นี่นะครับ จะมืดๆเลยนะครับวันนี้อากาศ เหมือนฝนจะตก นี่นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ขึ้นไปใส่ เสียบเข้ากับร่องเหล็ก ปลายหัวเสาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ตัดไม้ค่อยๆ เรียงเว้น ช่องห่างนะครับตามไม้ไผ่ที่เราเหลืออยู่นะครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ แปด แปดอันนะครับสำหรับคานอยู่ข้างบนน่าจะประมาณแปดอัน แปดอันเจ็ดอันแปดอันแปดอันนะครับนี่ นี่นะครับไม้ไผ่ที่เหลืออยู่ นี่นะครับ อันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูพอดี นี่นะครับถ้าทำเสร็จมาก็จะเข้ามา ตรงนี้พอดีนะครับ ตอนนี้อาจจะยังดูไม่สวยนะครับเพราะยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ต้องรอจนเสร็จแล้วก็ปลูกต้นไม้ให้ต้นไม้เลื้อยขึ้นไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ค้างสำหรับปลูกต้นไม้เลื้อยหรือ ทำได้หลายอย่างนะครับ ประโยชน์ในตรงนี้ก็คือนี่นะครับเราก็ จะมาปลูกต้นไม้บริเวณตามเสาพวกนี้นะครับที่เรา นั่นเอาไว้ เลื้อยขึ้นไป ประโยชน์ที่ได้ก็คือ ไว้ปลูกต้นไม้และประโยชน์ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่นะครับ ไว้ทำเป็นร่ม เวลาเราเข้ามาจอดรถ ได้นะครับนี่นะครับ ทำเอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก แต่เพียงแต่ว่าเราใช้เสาที่มาตรฐานหน่อยนะครับแต่ว่า โครงสร้างข้างบนก็ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเดี๋ยวมา ตอนนี้ก็คือจะได้แค่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม้ไผ่เราก็มีจำนวนจำกัดนะมีอยู่แค่นี้ นี่ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้สุดตรงนี้พอดี ก็จะเป็นสำหรับทางเข้าก็ไม่เกะกะในการเข้าออกของเรานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แต่ตรงนี้เราปลูกต้นไม้เราก็คือเราก็จะเว้นไว้ให้ต้นไม้ ได้ ไม่เกะกะต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับนี่ครับ ครับ ถ้าการทำค้างครั้งนี้เป็นไอ ไอเดียที่ดีมีประโยชน์กับเพื่อนๆสำหรับเอาไปทำ ตาม ก็ขอให้ช่วยกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับคนทำเกษตร ยุคใหม่นะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ขอบคุณ ที่ รับชมนะครับ อขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ